สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบว่า Official ค่ะ วันนี้นะคะเรามากันในแบบรูปแบบใหม่ เนื่องจากว่าทุกๆคนนะคะ มีเวลาว่างไม่ตรงกัน ก็เลยตัดสินใจกันว่าวันนี้นะคะ
ใช่
เราจะดู React MV ของศิลปินวงหนึ่ง
ของ
ศิลปินวงหนึ่ง
ก็คือรู้แล้วว่าใครก็คือรู้แล้วแหละว่าใคร
ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนั่นก็คือ
PROXIE
ซึ่งเพลงอะไรเอ่ย
เอาฟัง
ที่ไม่รักหรือว่า Unnoticed นั่นเองค่ะ
เออก็คือ MV อ่ะเพิ่งออกมาวันนี้เลยแบบปล่อยมาสดๆร้อนๆพวกเราก็เลยแบบโอเคอยากทำมากๆก็เลยนี่แหละวิธีทางออก social distancing มันก็ต้องอย่างนี้ก็เลยแบบโอเคเปิดเลย
ผ่านซูมไปก่อน
โอเคทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอะไรวะ
เราไปดู MV กันเลย
เย
เออ้ เปิดเลยเปิดเลย
เลยเปิดเลยเปิดเลย
ตึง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 
เอาเลยนะ
ไป
ตื่นเต้นอ่ะมีกี่นาทีนะ
ตื่นเต้นอ่ะ ทำไงอ่ะตื่นเต้นตื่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 น
สี่ สี่นาที25เยอะอยู่นะ
อ่ะเอาเลยนะหนึ่งสองสาม
เริ่ม
อืม อุ้ย
อุ้ย
โบลิ่ง
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
จะทำอะไรไม่เคยถูกใจ
โอ้ ย
กันแค่จะเดินไปไหนเมื่อไรต้องเดินกับเธอสักห่างตั้งแต่ในวันนั้นมาจนในวันนี้เพื่อนคนนี้ไม่มีเรื่องให้น่าจำจะใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคน
โอ้ย
อุ้ย
สำคัญ แต่กับฉันคนนี้ทำตัวห่างเหินกับเธอทุกวัน
โอ้
จนถึงในตอนนี้ตอนที่เธอมีเขาคง
กูปวดหัวกับความหล่อ
ทำไมฉันต้องเสีย ที่ฉัน
อุ้ยกูหล่อมาก
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ เพลงดีด้วย
ไม่รู้พูดได้ไหม
น่ารักอ่ะ
อุ้ยวิเตอร์
เพื่อนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอถึงเธอมองผ่านไปเธอจะพูดออกมาได้
เออ ชอบฉาก
ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ ฉันที่รู้ว่าเธอรักใครรักใครถึงจะรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้รู้
อุ้ ย
รู้จะทำให้เธอไม่ต้องทำ
อุ้ยเฟรน
เช่นไร
Friend Zone หรอ
ก็เพราะเขาเพิ่งเข้ามาทำให้เห็นให้ดู
เออ
อุ้ยพี่ติ๊ก
นี่ไง
เฮ้ย
เพียงแค่บอกรักเพียงแค่บอกไปเรื่องแค่นี้ทำให้ฉันทำไม่เป็น
จะกับใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญแต่ไอ้ฉันคนนี้ก็ทำตัวห่างเหินไปจากเธอทุกวัน
ชอบ
จนมาถึงในตอนเนี้ย
เตอร์
ตอนที่เธอไปมีเขาจะระจะจะจะระจะจะจะระจะระ
ที่ฉันทำแปลกไป ที่เธอ
เคยแปลกใจ ไม่รู้ พูดได้ไหม
น่ารักจัง
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
เรื่องที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอ ที่เธอมองผ่านไป
อุ๊ยคือดีอ่ะ
พูดจะพูดออกไปได้มันก็สายเหลือเกินที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร
โอ้ย
ถึงจะรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้ เมื่อเธอได้รู้ไม่รู้จะคิดยังไง จะยิ่งไม่รักหรือเธอก็เคยมีใจ
โอ้ยน่ารัก
กับเรื่องที่เธอไม่พูดก็ไม่เป็นไร ลืมมันไปลืมกันไปไม่ควรเก็บใส่ความจำ
โอ้ย มึง
ฉากนี้ดีซีนนี้ดีจัง
เรื่องที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ
โอ้ยเศร้าว่ะ
เขาไม่เคยมองผ่านเธอ
โอ้ย
อุ้ย
ถึงเธอมองผ่านไป
โอ้
โอ้ยแกงเพื่อนเนาะ
ย
ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ
โอ้ยสายตาพี่กัน
เจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใครถึงจะรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้เลยที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอที่เธอมองผ่านไป
เราอ่ะ
โอเค
โอ้โห
เธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ถึงเธอรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้เลย
มีส อ่ะ ออกสี
โอ้ย
ยาก
โอ้ย
โอ้โห
โอ
โอ้ย
้
โอ้ย
ว่า
เพลงทั้ง MV คือแบบ
เฮ้ยโอเคเฮ้ยมันมีความแบบ
รักเธอ รัก
ขอพูดได้ปะ
ที่รู้ ว่ารักใครรักใคร
อ่ะ
อันเนี้ยตอนฟังอ่ะรู้สึกว่ามันมีความเป็นกามิกาเซ่มากเลยเว้ย
ใช่
รู้สึกปะ
เออจริง
ใช่คือกำลังรู้สึก
เออแล้ว
รู้สึก
เหมือน
แบบ
แบบ T-pop เมื่อก่อนอะ T-pop ตอนแบบเริ่มอะกันอะเออ
เออ ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนฟังตอนฟัง K-OTIC อะไรเงี้ยแล้วพอตอนขึ้นเครดิตอะแล้วคือเจอชื่อพี่เอฟูอะคือที่เขาแบบทำเพลงให้กามิอะเออก็แบบไอ้เหี้ยลายเซ็นโคตรชัด
เออ เออ
ใช
แล้วแบบเพลง่ดีมาก
มือ อะ
ชัดจริงแบบใช่เลยอ่ะคือมันทำให้คือกำลังจะพูดเหมือนแบมเลยว่าเราอะมีความคิดว่า
เออ
เหมือนช่วงฟังกามิแรกๆพวกอัลบั้มแรกๆที่ฟังแบบ Chaotic หรือแบบพายุหรืออะไรแบบเนี้ยเออมันมีความ
เออ
เออใช่ใช่
อย่างนั้นมากเลยอะวัยเด็กเวอร์
แบบเมื่อก่อนตอนเด็กเราก็คือชอบใช่ป่ะแล้วพอกลับมาฟังอีกครั้งอ่ะมันก็ยังรู้สึกชอบอยู่ด้วยความที่แบบลายเซ็นเขายังเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วก็แบบมันแนวที่เราชอบอ่ะเออแล้วพอแบบ PROXIE เอามาร้องอ่ะด้วยความที่แบบเป็นแนวที่เราชอบด้วยกับเป็นวงที่เราชอบด้วยอ่ะเอ้ยมันดีไปหมดเลยว่ะแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบโคตรดีอ่ะ
อืม จริง
นี่ขนาดแกไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ชอบ MV อ่ะ มีแบบวินเทจอ่ะ MV สวยอ่ะสีสวยแบบ
เออ
เออใช่ชอบที่เอาแบบ
แบบดีมาก ตัดดี
สีชมพูเข้ามาเล่นอ่ะเขาเรียกว่าโทน
เออ
hot pink ไหม
แบบม่วงม่วงแบบชมพูแบบสว่างสว่างอ่ะเออชอบเลยอ่ะ
อืมใช่
สีสวย
ชอบ
location น้อยแต่แบบรู้สึกว่าใช้คุ้มแล้วก็น่ารัก
อืม
เออรู้สึกชอบซีนด้านหลังเหมือนกันที่เอาแบบพวกซีนโบลิ่งที่เป็นแบบวัยรุ่นสมัยก่อนก็คือจะต้องไปเล่นโบลิ่งกันเวลาแบบที่สถานที่ยอดฮิตในการจีบกันหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเราพบรักกันก็จะอยู่แบบโบลิ่งอะไรอย่าง
เออ
โบลิ่ง
งี้
อืม
เออก็จะดูย้อนยุค
แล้วแต่ละคนก็มีพล็อตของตัวเองไง
เออ
แต่ละคนก็แบบเออ
ใช่ใช่
พล็อตเป็นเพื่อนในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยอุ้ยเศร้าว่าว่าแล้ว
เป็นโซ น
ก็คือ teaser น้ำตาไหลก็คือน้ำตาไหลจริงค่ะเพื่อนเนาะเป็นโซ
เออ เดี๋ยวเพลงคือซึมเวอร์มันจะมีตอนท้ายๆอ่ะตอนที่ทุกคนยืนส่งนางเอกแล้วแบบแต่ละคนก็ป๊อปหายไปทีละ
เออ
อ่า
คนอ่ะอู้อันนั้นคือแบบมันหมายถึงการที่แบบนางเอกตัดเขาออกจากวงโคจรปะเออเหมือนกับแบบได้เจอกับคนที่ตัวเองชอบแล้วมันก็เลยแบบตัดเขาออกทีละคนทีละคนเพราะว่าแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน
เออ เพื่อน ใช่
friend zone ต่อไป
ความเพื่อนของจริง
เออเพื่อนที่แบบก้าวข้ามโซนมาไม่ได้อ่ะ
แล้วสายตาแต่ละคนอ่ะโอ้โห ดีเด้อ
สายตาพี่กันคือแบบโอ้โห
เออสายตาพี่การน่ะ
วิงวอนมาก
คนนักแสดง
จริงสมแล้วที่พี่เป็นนักแสดงเด็กอ่ะ
ดีมาก ดี
คนเก่ง
ไม่รู้ต้องพูดอะไรแต่ว่าดีจริงๆเพลงดี
อืม ชอบ
ประทับใจ
แบบ
มาก
ท่าดีคนร้องก็ดีซีนก็ดี
เออดีอ่ะดีดีสมกับที่แบบปู comeback มาเลยตั้งแต่แบบปล่อยตารางออกมาว่าแบบวันนี้จะลงอะไรบ้างที่เป็นสเก็ตโบลิ่งอ่ะอันนั้นก็คือแบบประทับใจว่าแล้วอ่ะเออเพราะแบบ
เออ
จริง
เฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอปล่อยรูปปล่อย teaser ออกมาเรื่อยอ่ะมันเหมือนมันบิ้วให้เราแบบอยากติดตามอ่ะเออแล้วแบบมีการเล่นแท็กก่อนปล่อย
ยิ่งชอบ
MV อะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่รู้สึกว่าแบบเออค่ายเขาแบบใส่ใจอ่ะ ค่ายเขาทำงานออกมาได้แบบมีคุณภาพแล้วก็แบบเหมือนบิวแฟนคลับให้แบบอยู่กับกระแสตลอดเวลาทำให้แบบ PROXIE ไม่หายไปอะไรเงี้ยมันดี
อืม
ใช
มากๆเลยอ่ะชอบ่แบบนี้มากอ่ะ
เขาดูแลวงดีจริงๆอะแบบควรได้รับอะไรก็คือได้รับอะ
อืม ใช่แล้วแบบ
ที่ชอบ ชอบมากเลยอะรูปอันเนี้ยรูปพื้นหลังอะเซตรูปพื้นหลังเนี่ย
รูปบีบ๊อบอะรูปบีบ๊อบบ๊อบอะ
รูปเนี้ย รูปเนี้ยรูปเนี้ย
หล่อทุกคนแบบ
จริง
ชอบมาก
เนี่ยชอบตั้งแต่ปล่อยไอ้ที่เป็นจิฟแบบน้ำตา
น้ำตาไหลใช่ไหมน้ำตา
เออ
เออแบบ
น้ำตา
คือ create อ่ะคือชอบความ create นี้มากเลยอ่ะ
รู้สึกว่าแบบเออมันเป็น teaser ที่มันมีอะไรดีอะ
น่าติดตามมันทำให้เราแบบอยากติดตามต่อว่าแบบเออมันจะเป็นเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยเพลงเป็นไงอะไรเงี้ยคอนเซปต์
PROXIE ที่แบบดีทุกเพลงจริงออกมากี่เพลงก็คือแบบเลิศ
อันนี้นี่ว่าก็ขึ้นล้านแน่นอนเพลงติดตลาดแน่นอน
ขึ้น
แบบ
10 ล้านไปเลยคนไม่คุยเพิ่งทะลุ20
เออ
ล้านอะเห็นเปล่า
จริง แล้ววันนั้นน่ะที่ตอนแรกเราว่าเราจะแอบไปกันที่มิทาวใช่ปะ
สุดๆอะ
เออเออ
เออคือวันนั้นน่ะคนเยอะมากที่มิทาวคนเยอะ
เยอะมากเลย
มากเยอะมากเพราะว่าเพื่อนถ่ายมาให้ดูแบบ
ใช่คือแบบคนล้นพูดเลย
คือถ้าเราตัดสินใจไปกันอะคือบอกตรงนะ <laughs> เราจะไม่เห็น
ตาย
คุย
เว้ยเราจะไม่เห็นเว้ย
PROXIE เติบโตขนาดนี้แล้วเหรอ
จริง
ยินดีกับทางหกคน ทำดีมาก
ใช่ยินดีกับเด็กๆทุกคน
อยาก อยากเห็น PROXIE เติบโตไปเรื่อยๆเลยนะแบบคอยฟังทุกๆเพลงเลยเอาจริงๆป่ะทุกวันเนี้ยเพลงเก่าๆของ PROXIE เพลงที่ผ่านมาคือยังติดชาร์ตอยู่เลยอ่ะ
เออ
ใช่แล้วยิ่งคนไม่คุยอ่ะคือติดชาร์จแบบตลอด
เออ
all time
คือทุกวันนี้ยังฟังอยู่เลยอะ
มันเข้าถึงคนอ่ะเออกูยังฟังอยู่
ใช่
กูว่าชอบฟัง ฟังทุกวันจ้ะ
ฟังแล้วมันสนุกอ่ะเพลงมันสนุกอ่ะมันเลยแบบฟังได้เรื่อยๆ
เพลงน่ารัก
อืมเพลงมันสนุก
ใช่แล้วเพลงที่ PROXIE เอามา cover อะก็แบบน่ารักทุกเพลงเลยเว้ยความหมายดีน่ารักจังหวะดีแล้วก็แบบเออได้กรมาช่วยแบบ produce อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดีอ่ะเออ
จ้า จ้า
กู ฟังอยู่เมื่อกี้แล้วกูก็เห็น
ใช่
แล้วกูก็
เราอย่าหยิกหลังกันเองสิเพื่อน
ไม่แต่ว่ากรก็ดีจริงๆเขาเก่งไง
ปะ
จริง จริง
เออ
เออก็ไม่ว่าอะไรก็แบบว่าเก่งทุกคนมีความสามารถ
ก็เห็นด้วย
เออเห็นด้วยเห็นด้วย
จริง
อยากเจอกรก็รีบไปตามกรนะคะก่อนที่เขาจะเรียนหนักไปมากกว่านี้
จริง
ผมส่งกำลังใจไปให้ทุกวันครับ
นะคะ เออเป็นกำลังใจให้ เรียนหนักจริงสู้ๆทำงานอีก
ใช่ หวังว่าแบบ comeback ครั้งนี้จะมี content ออกมาให้ดูกันเยอะๆเออชอบดูเวลา
อยากดูเล่นเกม
PROXIE ไปออกรายการเล่นเกมมาตลกมาก
ตลกอ่ะมันจะมีความแบบเออนี่แหละ PROXIE อืม
นั่นแหละสุดท้ายก็คือแบบขอชื่นชมค่ายจริงๆที่แบบทำแล้วก็ชื่นชมเด็กอะที่แบบยังอยู่อะทั้งที่ตอนแบบแผนเดบิวต์เลื่อนออกมาเพราะว่าโควิดอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่จะอยู่ตรงนี้แล้วแบบพอทำออกมาแล้วแบบผลงานมันดีมีแฟนคลับอยู่อะก็แบบยินดีด้วยว่ะไม่รู้จะพูดอะไรอะ
ยินดีจริงยินดีจริง
แล้วก็แบบ
ด้วย
ผลงานที่ออกมาคือมันดีอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบ mass เพราะแฟนคลับแต่มันดีด้วยตัวของมันเองแล้วทุกคนก็รับรู้ได้ว่าแบบเพลงของ Proxie มันดีอะอยากให้ทุกคนแบบรัก Proxie เยอะๆแล้วก็ใครที่ยังแบบ ไม่เคยลองฟังเพลงของวงนี้ก็อยากให้ลองไปฟังแล้วจะรู้ว่าแบบเด็กวงนี้มีของจริงๆแบบทุกคนคือแบบดีดีมากๆเลยอะทุกคนมีความสามารถแล้วก็แต่ละอันที่ Proxie แบบทำออกมามันเขาไม่ดูถูกคนดูหรือแฟนคลับทุกอย่างที่ทำออกมามันมีคุณภาพแบบเต็มที่จริงๆ
อืม อืม
อยากให้ทุกคนลองแบบไปดูถ้าใครที่แบบเอ้ยยังไม่ค่อยได้ตามแบบ T-pop อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ลองเปิดใจเพราะว่า T-pop กำลังกลับมาแล้วก็กระแสแรงมากๆ
คือมันมีหลายสไตล์ให้เลือกอะ T-pop อะตอนเนี้ยแบบวงมันเยอะมากคือต้องมีสักอันน่ะที่แบบโดนใจก็อยากให้แบบมาสนับสนุน T-pop กันเยอะๆจะไม่ใช่ PROXIE ก็ได้จะเป็นแบบในวงการเนี้ยเออก็ลองเปิดใจมาดูนี่ว่ามันดีหมดแหละอืมทุกคนแบบทุ่มเท จริงทั้งวงการ
มีหลาย มีหลายวงมากนะทุกคนแบบว่าหรือใครที่แบบอาจจะชอบวงที่
อืม
mass อยู่แล้วแต่ว่ามีโอกาสได้ไปดู festival ต่างๆที่แบบช่วงหลังเขาจะเริ่มเอา T-pop เข้าไปเสริมอะไรแบบเนี้ยก็ลองไปฟังดูก็ได้แล้วจะรู้สึกว่าเออเพลงเขาเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแบบแสดงสดแสดงสดร้องสดเนี้ยคือมันสนุกอ่ะคือมันเออแบบมันเป็น
อืม
ที่ที่เราแบบเฮ้ยเราไม่ได้เจอกระแส T-pop แบบนี้มานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออหลายๆวงที่เดบิวต์กันมาก็แบบถูกที่ถูกเวลาด้วยในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงอะไรก็ไม่รู้แต่มันเป็นกระแส T-pop ที่แบบเขาดันกันจนสุดๆมากแล้วก็แบบคือไม่งั้นอ่ะเราจะไม่ไหลมารวมตัวกันฟังอะไรแบบนี้เลยเว้ย
จริงจริงจริง
เออแบบอยู่ดีๆทุกคนก็จะแบบพูดคือตรงเราอยู่ดีๆทุกคนก็มาพูดกันเรื่อง PROXIE เว้ยแล้วก็แบบเออทุกคนฟังอ่ะ อยู่ดีๆก็วนมาฟังอะไรแบบเนี้ยคือเออมันถูกที่ถูกเวลาแล้วแบบมันก็มีงานคุณภาพออกมาตลอดมีอีเวนต์ให้ตามกันตลอดอะไรแบบเนี้ยอืม
จริงมาสนับสนุนกันเยอะ
แล้วเหมือนแบบพอมันกลับมามีกระแสมีที่ให้ปล่อยของอ่ะทุกคนก็พยายามที่จะผลิตเพลงหรือผลงานดีๆออกมาใช่ปะทำให้แบบคนฟังอย่างเราอ่ะได้เสพแต่แบบผลงานดีๆมันก็เหมือนเป็นแบบ give and take ของเรากับศิลปินน่ะเราก็แบบรู้สึกดีกันทั้งคู่เขาได้ออกผลงานให้แล้วก็มีคนฟังเราก็ได้ฟังผลงานที่มันดี จะบอกว่าในอนาคตเราก็อาจจะมาทำ react ของแบบวงอื่นๆอีกอะไรอย่างนี้เพราะมันแบบยังมีหลายวงที่เรารู้สึกว่าแบบเขา
ๆอืม
สมควรที่จะได้รับการชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย ก็ในอนาคตอาจจะมีแบบวงอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆเพราะตอนนี้เราก็กำลังจะแบบบุกอุตสาหกรรม T-pop แล้ว
ปลุกอุตสาหกรรมซูมด้วย
อุตสาหกรรมซูมต้องเจอแบบว่า official ค่ะ
คือมันลำบากนิดนึงนะ แต่ว่าอยากทำจริงๆ จนแบบว่าต้องมาทำมาเปิดซูมแล้วก็คุยกัน นี่ก็จะเป็น solution
จริงคือฉันเข้าใจ แล้วเว้ย feel ที่อาจารย์สอนเด็กแล้วแบบทำไมมันรู้สึกยากลำบากกันเลยวะกูแบบกูเข้าใจแล้วในวันนี้
อาจารย์เข้าใจแล้วค่ะ
ขอโทษที่หนูเคยบ่นว่าทำไมแค่สูบอาจารย์ไม่เข้าใจ
ก็แค่อยากบอกว่าก็อยากเป็นกำลังใจ คือการที่เรามาทำคลิป react อันเนี้ยมันเป็นการที่เราดู react แล้วเราก็ชื่นชมในตัวศิลปินด้วยใช่ไหม ความเก่งของเด็กๆอะไรอย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะได้ทำคอนเทนต์ผลงานดีๆ MV ดีๆ แล้วก็มีกำลังใจในการแบบทำงานไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เราได้ดูอะไรแบบนี้อีก แล้วก็จะได้มีคนรัก มีคนชื่นชมเยอะๆอะไรอย่างนี้
อยู่ให้เราเห็นนะ
น่ารักอ่ะ
เราเห็นนานๆแบบ อยู่บนเวทีเราอยากเห็นเขาอยู่บนเวทีเนาะออกเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้กระแส T-Pop กระแส PROXIE กระแสวงต่างๆแบบอยู่ไปอย่างนี้นานๆอ่ะพัฒนาไปเรื่อยๆด้วยกันเราก็จะตามดูไปเรื่อยๆถ้าดูแบบได้วงได้เยอะมากแค่ไหนก็จะพยายามดูให้แบบ ได้หลายๆวงมากที่สุดอ่ะเพราะอยาก support อยาก support จริง สุดยอดค่ะ
สุดยอดค่ะ ไปไหมวันนี้
โอเคไป
วันนี้นะคะก็ได้จบการ reaction ของที่ไม่รักนะคะ หรือว่า Unnoticed นะคะ ของวง Proxie ไปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามchannel ของ Proxie ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแบบว่า Official ด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใคร ชอบ Proxie ชอบใครคนไหน MV เป็นยังไง ก็แวะเวียนมาคุยกันได้ข้างล่างนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรีบตอบกลับ ให้เร็วที่สุดเลย
ใช่
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคน แบบว่า Official บ๊ายบายค่ะ
ช่องเรายังไม่ไปไหนนะทุกคนช่องเรายังอยู่
ยังอยู่ค่ะยังอยู่